อยากรวยเร็วต้องกล้าเสี่ยงหน่อยโอเคขอบคุณเมนนี้มากๆไม่ว่าจะเป็นการลงทุนหรือการทำอาชีพหรือแม้แต่การเปลี่ยนงาน ครูตี๋บอกงี้ อยากรวยเร็วอ่ะ คนที่เป็นแค่พนักงานประจำก่อนนะ มึงต้องกล้าย้ายงานไปหาที่ที่มีเงินมากขึ้น มีเงินมากขึ้นแล้วเอาเงินไปลงทุนซื้อความรู้มากขึ้นไปอีก นี่สำหรับสายพนักงานประจำก่อนนะ กับอย่างที่สองเกี่ยวกับการทำกิจการตัวเอง อยากรวยอยากเติบโตอ่ะ พูดตรงๆนะมึงต้องกล้าคัดลูกค้าที่ไม่ใช่อ่ะที่แม่งจ่ายตังก็น้อย เรื่องก็มากทำให้ต้นทุนกูสูงแก้นู่นนี่นั่นอ่ะคัดทิ้งไอ้พวกเชี่ยเนี่ย คัดไปให้ไอ้คนที่มัน ไม่มีจะกินแล้วมันรับงานยากๆไปและชีวิตมันลำบากเรารับแต่งานและลูกค้าที่ซื้อของจ่ายหนัก ไม่เรื่องมากไม่แก้งาน เรากำไรสูง ต่อหนึ่งงานหรือต่อหนึ่งวันหรือต่อหนึ่งชั่วโมงทำงาน เราจะเติบโต และในด้านที่สามเรื่องการลงทุน เรามัวแต่ลงทุนสิ่งที่ปลอดภัยครูตี๋บอกอย่างนี้ คลิปนี้สำหรับการเสี่ยงและการเติบโต มัวแต่ลงทุนในสิ่งที่ปลอดภัยใช่ปลอดภัยสงบใจเหลือเกิน จะไม่มีวันโต การการลงทุนหยาดเหงื่อแรงงานและเวลา ไปกับเงินบาทหรือเงินเฟียดที่รัฐบาลผลิตไม่ใช่รัฐบาลผลิต ที่ใครหน้าไหนที่เดินเข้าธนาคารแล้วแม่งก็ผลิตออกมาได้เอาบ้านไปค้ำเอาอะไรไปค้ำแล้วแม่งผลิตเงินออกมาได้ กระดาษที่ใครหรือกระดาษหรือตัวเลขที่ใครก็ได้หน้าไหนที่แม่งเข้าไปธนาคารแล้วมันผลิตออกมาได้ทันที เราลงทุนกับสิ่งนั้นมันปลอดภัยไงทุกคนใช้ฉันสามารถใช้ตอนนี้ได้เลย แต่ฉันจะเก็บข้ามไว้ปลอดภัยสามปีห้าปี สมมุติ เราเก็บไว้เอาจำนวนสักนิดหนึ่งนะเราจะได้เข้าใจเห็นภาพตรงกัน ถ้าเมื่อก่อนเราเก็บไว้ สามล้านบาทเป็นเงินสดล้วนๆเลยนะ เงินสดล้วนๆเมื่ออาจจะสักเจ็ดปีแปดปีที่แล้ว มันจะได้บ้านเดี่ยวหลังใหญ่ๆห้าสิบหกสิบตารางวามันได้ถือว่าสองชั้น วันนี้สามล้าน ได้แบบไหน บ้านเดี่ยวไม่ได้แล้วนะ อยู่ดีๆถูกขโมยขนาดบ้านเดี่ยวจนเหลือทาวน์เฮาส์อย่างเดียวแล้วนะติดติดกันแล้วนะหรืออาจจะได้เป็นหน้าบ้านแฝดละไม่ใช่ได้บ้านเดี่ยวอีกต่อไป เข้าใจสิ่งที่ครูตี๋พูดใช่ไหม ความสงบใจลวงโลกอันนั้นน่ะ ความรู้สึกปลอดภัยตรงนั้นน่ะ มันทำให้เราไม่โต แล้วเรารับความเสี่ยงแน่ๆว่ายังไงก็ถดถอย อ่ะนี่พูดถึงการลงทุนในเงิน ของรัฐบาลนะ คือโอเคลูกศิษย์ครูตี๋มีทั้งข้าราชการทั้งทนายทั้งนักการเงินเราจะเข้าใจตรงกัน นักธุรกิจจะได้เข้าใจตรงกัน ถ้าเราลงทุนกับสิ่งนั้น ใครก็พิมพ์เพิ่มได้มันเสื่อมค่านี่หว่า แต่มันปลอดภัยไงมันใช้ได้ทันทีมันรู้สึกปลอดภัยฉันฉันมีเงินสำรอง ล่วงหน้าสิบปี แต่เปลี่ยนใหม่เสี่ยงนิดนึง อ่ะ เป็นอาจจะเป็นทองคำโอ้ทองคำก็ปลอดภัยอ่ะ เอ้ยลองเป็นคริปโตมาโอ้หรือเป็นหุ้นซิ่งไหม หรือเป็นกองทุนซิ่ง hedge fund อะไรอย่างนี้ไหม หรือลงทุน พวกแบบว่าธุรกิจร่วมทุนไหมหรือลงทุนอะไรที่มันเสี่ยงมากขึ้นครูตี๋ต้องบอกงี้เสี่ยงอ่ะมันมีทั้งด้านที่บวกและด้านที่ลบ เราพร้อมเข้าไปอยู่ในตลาดที่แม่งพร้อมลบหรือเปล่าล่ะ ถ้าพร้อม เราพร้อมเติบโตแล้ว แล้วครูตี๋จะบอกงี้หนึ่งร้อยคนที่เข้ามาในตลาดที่เสี่ยง โอกาสชิบหายอ่ะแปดสิบคน รอดแค่ยี่สิบ แล้วรอดที่ยี่สิบจะกินส่วนแปดสิบเท่ากับยี่สิบนั้น โตห้าเท่าเบิ้ลห้าเท่าไอ้ลบแปดสิบนั้นคือหมดเท่าที่ลงไป มันเป็นกฎธรรมชาติเลยนะที่คนส่วนน้อยจะรวยคนส่วนมากจะต้องจน เราพร้อมเข้ามาในตลาดนี้ไหม ถ้าพร้อมลุย ธุรกิจไม่ใช่ทุกคนเริ่มทำแล้วสำเร็จ การพัฒนาตัวเองไม่ใช่ทุกคนเริ่มทำแล้วสำเร็จไม่มีวันทุกคนมันจะมีการแข่งขันแล้วมันจะมีผู้ชนะ เหมือนกับอันนึงที่ครูตี๋ เคยยกตัวอย่างแล้วชอบยกตัวอย่างเลยก็คือ ถ้านึกภาพนะ รถเนี่ยที่เหมือนกัน สิบคัน เหมือนกันเป๊ะนะอยู่ในตำแหน่งเดียวกันออกแบบเดียวกัน แล้ววิ่งออกไปพร้อมกัน มันสิบคันนี้มันมีที่หนึ่งหมดเลยได้ไหมไม่ได้มันจะมีต่อให้สุดๆนะมันจะมีเสี้ยววิจี๊ดเดียวอะ ที่แม่งเกิดอะไรขึ้นไม่รู้และไอ้นั่นน่ะจะกลายเป็นที่หนึ่งและที่เหลือก็สองถึงเก้าไม่มีทางที่สิบคันจะเข้าเป็นที่หนึ่ง เพราะอะไรรู้ปะ ลึกขึ้นอีกนะ ถ้าสิบคันนั้นเข้าเป็นที่หนึ่ง คนขับแต่ละคันไอ้เหี้ยถ้าวันนี้กูไม่กินข้าวก่อนขับรถกูเบาขึ้นครึ่งกิโลอดข้าวอดน้ำแม่งหายไปโลครึ่งกูเร็วขึ้นอีกหน่อยแหละแต่ละคนจะเริ่มอดข้าวอดน้ำแข่งกันใครอดได้มากกว่าน้ำหนักน้อยกว่าชนะ และสักพักหนึ่งเอ๊ะหรือว่ากูถอดเสื้อผ้าไม่ขับรถกูเบาขึ้นอีกหน่อยเห็นการแข่งขันและการพยายาม customize ให้มันดีที่สุดไหมแล้วสุดท้ายจะเริ่มแต่งรถทำอะไรทุกอย่างเพื่อให้มันชนะอะไรในบางด้าน ทุกตลาดมันมีการแข่งขันแบบนี้ แล้วมันจะมีที่หนึ่งเสมอ และในฝั่งที่บอกแหละว่า เราจะแข่งขันและพร้อมจ่ายราคาแค่ไหน คลิปนี้เท่านี้